กลับมาอีกครั้งนะครับกับของเก่าเล่าใหม่นะในวันนี้จะพาทุกคนไปย้อนความทรงจำกับอีกเซตของเล่นที่เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยมีวางจำหน่ายบนห้างสรรพสินค้าที่เยอะแล้วก็แพร่หลายมากๆในประเทศไทยเลยนะครับผมกับ Mini Soft Vinyl Kamen Rider แล้วก็ซูเปอร์เซนไตนั่นเองนะครับผมก็ราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเยนนะแล้วก็ในราคาที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาทบวกลบนะครับผมแล้วแต่ร้านที่วางจำหน่ายในช่วงนั้นนะซึ่งตัวที่ผมมีนะก็ได้แบบว่าเดินทางแบบย้ายบ้านไปกับผมหลายที่มากๆเลยเนาะเหมือนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะจนมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ในช่วงปีหลังๆมาเนี่ยผมก็ค่อยๆเริ่มกลับมาตามหาเก็บมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งของริวคิแล้วก็ไฟซ์รวมไปถึงซูเปอร์เซนไตที่ฉายในช่วงเดียวกันนะอย่างพวกเดกะเรนเจอร์อาบะเรนเจอร์มาจิเรนเจอร์นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสยังไงเนี่ยตอนจัดตู้ที่มันวางครบๆแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมกันอีกทีนะครับในส่วนของเรื่องของรายละเอียดกล่องต่างๆเนี่ยตัว Mini Soft Vinyl หรือว่า Soft สามจุดห้า นิ้วที่หลายๆคนเรียกกันนะหน้ากล่องของเขาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผมในยุคนั้นนะก็คือการที่เขาเนี่ยมีการสกรีนหน้าแล้วก็ท่าทางของ Kamen Rider ตัวต่างๆนะครับผมที่แบบว่าเฮ้ยมันดูสวยงามแล้วก็มันดูแบบว่าเต็มเฟรมเต็มกล่องมากๆเลยนะในราคาที่แบบว่าเอ้ยหนึ่งร้อยบาทเลยอย่างเงี้ยนะซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าในทุกๆเซตเนี่ยมันเอามาวางเรียงกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมเหมือนเรามีลูก Kamen Rider แล้วก็ได้ของเล่นด้วยเนี่ยในราคาที่มันแบบว่าถูกมากๆเลยนะโดยในส่วนของแต่ละเซตนะครับจำนวนตัวเนี่ยก็จะมีไม่เท่ากันนะอย่างของริวคิเซตหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับผมหรือว่าบางเซตเนี่ยมันก็จะมีหกตัวเจ็ดตัวนะฮะตรงนี้ก็แล้วแต่ชุดนะครับผมที่เขาระบุไว้ในหน้ากล่องนะว่ามันจะเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามของเรื่องนั้นๆนะครับในส่วนของจุดขยับต่างๆนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยเป็น soft vinyl เนาะข้างในเนี่ยมันก็จะมีความกลวงๆนิดนึงนะครับซึ่งการขยับของเขาเนี่ยจริงๆมันก็จะขยับได้แค่แขนขึ้นลงนะครับผมแล้วก็ตรงเอวเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาได้หน่อยนึงนะแล้วแต่ตัวด้วยนะครับว่าเฮ้ยบิดได้มากน้อยแค่ไหนนะตรงนี้แต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาของเขามากๆเนี่ยก็คือเรื่องของรายละเอียดสีนะครับคือทุกๆตัวเนี่ยเขามีการลงสีที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวนั้นๆนะให้เรามองแล้วรู้ทันทีเลยนะครับว่าเฮ้ยมันคือไรเดอร์ตัวไหนมันคือเซนไตตัวไหนนะซึ่งถ้าเทียบกับราคาแล้วก็เทคโนโลยีตอนนั้นแล้วเนี่ยผมว่าไม่ได้แย่เลยนะครับอย่างตัวโอจาหรือว่าเวอร์เดเนี่ยมันก็จะเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยรายละเอียดเนี่ยมันชัดเจนสีสดแบบว่าสวยมากเลยนะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันวางอยู่ด้วยกันครบๆจริงๆเนี่ย มันก็สามารถดึงจุดเด่นในตู้คอลเลกชันของคุณได้นะครับ จะมีความเสียดายก็ตรงที่ในปัจจุบันเนี่ยของเล่นที่มีหน้าตากล่องเป็นแบบนี้ แล้วก็ความสูง สามจุดห้า นิ้วเนี่ยลุงบันไดเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับผมเขาไปผลักดันในตัวที่เป็นแบบว่า soft สี่ นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วที่มาในรูปแบบของซองใสแทนนะฮะก็ถ้าใครจะหาพวกไรเดอร์ยุคหลังๆพวกเฮเซตอนปลายนะครับผมแล้วก็ยุคเรวะเนี่ยรวมไปถึงพวกเซนไตอุลตร้าแมนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ mini soft ที่เป็นซองแบบนี้แทนนั่นเองครับการตามหาเจ้าพวก mini soft vinyl หรือว่า soft สามจุดห้า นิ้วในปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปเลยนะทุกคนคือหลายๆกล่องเนี่ยบางทีติดลังพ่อค้ามาหรือว่าเป็นของมือสองในกลุ่มอะหลักสิบก็มีนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าความท้าทายหรือว่าความยากของมันเนี่ยก็คือการไล่ตามให้มันครบชุดหรือว่าครบเรื่องไรเดอร์นั้นๆมากกว่านะว่าเฮ้ยคุณจะได้กล่องที่มันสภาพมือหนึ่งเนียบๆพร้อมกันทั้งหมดเลยไหมหรือว่าบางกล่องมันจะเยินนิดนึงหรือว่าบางกล่องเนี่ยมันจะมีตำหนิเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะฮะส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเพิ่มความลึกความท้าทายในการเก็บเพิ่มขึ้นไปอีกนะผมก็แนะนำให้หาที่เป็นกล่องแนวนอนนะครับผมที่เป็นเวอร์ชั่นโคดันชะ magazine นะก็คือเป็นกล่องที่เขาเป็นแคมเปญร่วมกับตัวนิตยสารโคดันชะในยุคนั้นนะครับผมก็หลักๆที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะมีของตัวริวคิแล้วก็ไฟนะครับซึ่งความพิเศษของกล่องแต่ละกล่องคือมันให้ตัวมาเยอะมากๆนะและก็มีตัวพิเศษเนี่ยที่เป็นตัวใสนะครับผมที่หาไม่ได้ในกล่องที่เป็นแบบขายปกติเนี่ยแถมมาด้วยนะทุกคนอ่ะผมเอาตัวริวคิเซอร์ไวแล้วก็ไนเซอร์ไวให้ดูนะครับผมว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะซึ่งเอาจริงๆพอมันเอามาวางเทียบกับตัวธรรมดาแล้วอะเฮ้ยผมว่ามันก็ได้อีก feel นึงที่มันเป็นแบบจุดเด่นมากๆเลยนะของลายนี้นะครับผมก็ลองไปตามหากันดูได้นะครับสำหรับตัวโคดันชะ magazine นะครับส่วนจุดที่เป็นจุดสังเกตนะอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นจุดด้อยนะของสินค้าตัว mini soft vinyl หรือว่า soft vinyl ต่างๆเนี่ยก็คือเรื่องของตัววัสดุของเขานั่นเองนะฮะคือด้วยความที่จริงๆแล้วตัวไวนิลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความทนทานต่อเรื่องอุณหภูมิความร้อนหรือการเวลาอะไรมากมายนะเมื่อเทียบกับของเล่นอีกประเภทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเปิดกล่องมาเนี่ยเจอตัวที่มันเหนียวเจอตัวที่สีมันลอกสีมันเคลอะหรือว่าตัวที่มันแบบว่ามีหน้าตาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยืนไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องปกติตัวของเล่นเนี่ยมันผ่านเวลามาแบบหลักสิบ ยี่สิบปียี่สิบกว่าปีเนาะก็ใครที่เป็นสายสะสมจริงๆเนี่ยก็ถ้าซีเรียสเรื่องตัวยืนตรงมากๆเนี่ยอาจจะต้องวัดดวงตามหากันหลายกล่องนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วการแค่ได้กล่องที่สภาพมาโอเคกับข้างในมีตัวเนี่ยแล้วเอามายืนเรียงกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะจนแบบว่ามันเป็นคอลเลกชันของมุมมันเนี่ยผมว่ามันก็แบบดีมากๆแล้วนะครับผมสำหรับค่าตัวแล้วก็ความคลาสสิกของมันนะตรงนี้นะครับคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีความทรงจำยังไงบ้างเกี่ยวกับตัว soft สามจุดห้า นิ้ว mini soft vinyl เนี่ยสามารถเล่าให้ฟังกันได้นะครับรออ่านเรื่องราวจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มากันในแบบกระชับกระชับประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอฝากติดตาม GojiGOD เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่คลิปใหม่พอดแคสต์ใหม่ในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ